ไม่ผมยังมีงานเขาดาวน์อยู่
อ๋อ งั้นไปนะ
ครับ
พี่ไอถือว่าปีนี้เป็นปีที่ปีของเราเหมือนกันได้ทำอะไรหลายๆอย่างบ้างในชีวิตเป็นไงบ้าง
ก็ใช่ครับผมก็มันผมรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่เราต้องบอกว่าเป็นปีที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะแบบรู้สึกว่าได้แบบเล่นละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันเป็นปีแห่งการเรียนรู้ครับผมสำหรับผมนะปีนี้ก็เป็นปีแบบ ได้แบบทำอะไรใหม่หมดเลย แบบตั้งบริษัทตัวเองแล้วก็แบบปล่อยเพลงในความเป็นแบบบริษัทของตัวเองทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นปีแห่งการเรียนรู้
แล้วก็ได้เป็นพิธีกรด้วยได้
ใช่ใช่ได้เป็นพิธีกรแบบ บน stage จริง ๆ ครั้งแรกของกับบัสอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นการแบบได้ลองอะไรใหม่เยอะไปหมดเลย
หลายคนชมว่าวันนั้นเป็นวันที่แบบพี่ไอซ์ทำหน้าที่ได้ดีมากโหแม่งทั้งงานเลย
จริงเหรอแต่ว่าผมก็เหมือนแบบไปส่องในทวิตเตอร์แบบทุกคนก็เป็น feel แบบ ไอ้เลิกคุยกับแขกรับเชิญอยากดูน้องบัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบ
จริงๆเรานอยไหมแบบโดน
ถ้าไม่มีเราก็
แบบว่าเอ้ย
ไม่เพราะว่าผมรู้ว่าน้องเขากำลังเปลี่ยนชุดอยู่
ใช่เราต้องถ่วงเวลา
คือจะให้เราทำยังไงน้องกำลังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จ
หน้าที่ตรงนั้น
นี่คือ my job man come on เราก็ strong ของเราไป
แต่จริงๆงานพิธีกรมันก็มาตั้งแต่ในรายการแล้วด้วย
ใช่ แต่ว่าอันนั้นมันเหมือนแบบคือผมไม่ได้เป็นพิธีกรใน part ของความจริงจังไงคือแบบของผมมันจะเป็น feel แบบไปเล่นกับน้องๆ แบบไม่ได้ต้องประกาศผลไม่ได้ต้องจริงจังอะไรเลย แค่แบบไปให้กำลังใจไปบิวไปบอกว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบปล่อยความจริงจังไปอยู่กับพี่ต่อหมดเลย แต่รอบเนี้ยคือเหมือนผมก็ต้องขึ้นไปแล้วก็แบบต้องโฮทุกอย่างต้องแบบข้อมูลต้องเป๊ะเป็นแบบ
แล้วจริงๆเราชอบไหม
ใน part ของภาคสนามมันทำให้ไอซ์กดดันขนาดไหนเพราะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันต้องเกิดขึ้น
มันสดด้วย
กดดันตอนแรกตื่นเต้นมากกดดันมากแต่แบบเหมือนพี่ยงก็มาพูดว่าแบบอยากได้ความชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่ไม่ชิลเลยนะ
แต่ว่าไม่ชิลเลยใช่
มันไม่เหมือนร้องเพลงใช่ไหม
ไม่เหมือน
จริงเหรอ
มันแบบ
แล้วมันไม่มีความ
แต่คนข้างล่างก็เป็นพวกเราทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แต่ว่ามันต้องเชื่อมจากแบบ1ไป2ไป3จนจบเหมือนแบบมันต้องพาแบบ ดำเนินทุกอย่างไปให้ได้
แล้ว sequence มันยาวมากเลย
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบอยู่กับสคริปต์แล้วแบบสคริปต์ก็เขียนเยอะมากแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบสรุปทุกอย่างไปเรื่อยๆ
ตอนถึง sequence ครั้งแรกถามพี่ยงไหมว่าพี่
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ไม่จริงๆ ตอนแรก sequence น่ะมันต้องมีพี่ยงขึ้นไปอยู่บนเวทีด้วย แต่ว่าสุดท้ายเหมือนแบบเขาแบบไม่ยอมขึ้นเขาแบบอยากเป็นคนถ่ายรูปอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเซ็งนิดนึงอยากแบบแกล้งพ่อข้างบนเวที
เอาพูดถึงการเตรียมตัวกับงานวันนั้นกับการเป็นพิธีกรครั้งแรกมันเราขนาดไหน
ก็จริงๆเขาอะก็ส่งสคริปต์มาเราก็พยายามจำพยายามนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าปรากฏว่าเราก็อ่านไปคือตอนแรกเหมือนเขาส่งมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราแบบก็อ่าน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 จนเราก็จำได้หมดแล้วนะจนประมาณแบบคืนก่อนหน้าครับผมเขาเปลี่ยนไปหมดเลย
เรารู้สึกไงบ้างเราเปลี่ยนหมดเลย วินาทีแรกที่เราเห็น
เราก็แบบ อ่ะโอเค คือแบบจัง จังหวะแรกก็แบบเอาแบบเอาจริงเหรอแบบมันมีความตื่นเต้น แต่ว่าแบบพอแบบเขามาเปลี่ยนในแบบระยะเวลาสั้น ๆ เราแบบเราก็เลยเป็น feel แบบอ่ะถ้าเกิดแบบพี่ให้เวลาผมแค่นี้มันจะออกมาเป็นยังไง มันก็ตามเวลาที่พี่ให้ผมแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเหมือนปล่อยความกังวลเราไปบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ท้าทายตัวเองเหมือนกัน
เออนิดนึงครับนิดนึง
ตัดเกรดตัวเองเท่าไหร่ดีวันนั้น
ไม่รู้เลยอ่ะผมอะลงมาผมยังถามทุกคนอยู่เลยแบบมันดีป่ะมันดีจริงๆป่ะผมรู้สึกว่าผมแบบพูดผิดๆถูกๆอะไรยังไงก็ไม่รู้
แต่ก็ไม่ได้ fail ขนาดนั้นใช่ไหมว่ามันก็ feel good อยู่
ก็คืออย่างน้อยมันยังสนุกที่ว่าแบบเราแบบรู้จักน้องๆ แบบค่อนข้างสนิทกับน้องๆเลยแบบรู้จักมาพอสมควรก็เห็นมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจนวันนี้เออแล้วแบบพอมันขึ้นที่ลานพักพารากอนอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราก็นึกย้อนไปถึงตอนที่เราแบบ debut Nine by Nine อ่ะคือมันคล้ายมากเลยนะเพราะว่าแบบมันก็เป็นเวทีตรงที่เดิมแล้วแฟนคลับก็ทำป้ายไฟเหมือนเดิมอ่ะที่แบบมันเป็นแบบตอนสมัยนั้นมันก็จะเป็น Nine by Nine แล้วก็ชื่อเราอยู่ข้างล่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น BUS แล้วก็ชื่อน้องๆอยู่ข้างล่างแล้วเราก็มองแล้วก็แบบเออเรามันแก่แล้วว่ะ
รู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่ก็อยู่หลาย gen เหมือนกัน
ไม่คือแบบขอโทษพี่ๆแล้วกันนะไม่ได้แบบว่าแต่หมายถึงว่าผมอะตอนผมเข้าวงการมาแรกๆอะผมก็อายุประมาณนั้นอะประมาณน้องๆอะประมาณแบบ
เดียวกัน
17 18แล้วแบบผมก็มองแบบคนที่แบบเฮ้ยพี่เขาดูอาวุโสมากเลยแบบดูแบบโตมากเลยคือพี่ต่อซึ่งตอนนั้นตอนเข้าแรกๆผมยังจำได้เลยพี่ต่อประมาณ 24 25
ดูแบบผู้ใหญ่
ดูแบบเอ้ยพี่ต่อดูแบบเหมือนแบบ figure out ชีวิตนี้หมดแล้วอะแบบดูแบบรู้ว่าทุกอย่างแบบรู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูโตมากดูเป็นพี่แบบที่แบบเออแบบ
ดูมีความภูมิฐานทุกอย่างเนาะ
ตอนนี้ผม25พี่คิดดูดิคือแบบแม่งมองย้อนกลับไปคือแบบอ้าวไอ้พวกบัสนั่นคือเราตอนนั้นนี่หว่า แสดงว่าพวกมันกำลังมองเราแบบนั้นใช่ไหม
ผู้ใหญ่
เออเราก็แบบเออ
แต่พอมองย้อนกลับไปไอ้เห็นตัวเองวันนี้รู้สึกไงบ้างอะ
เห็นตัวเองในวันนี้ใช่ไหมฮะ
มองย้อนกลับไป
กับการเติบโตของตัวเองนี่แหละ
ก็รู้สึกภูมิใจครับผมก็แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราโตมาแบบนี้แบบโตมาในความที่มีแบบพี่ๆเขาแบบลายล้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเราเห็นพี่ๆเขาพลาดอะไรเราก็ไม่ต้องไปทำตาม
เรามีตัวอย่างให้ดู
ใช่
แต่ในเวลา
คือว่าไอ้คิดว่าเป็นความโชคดีของไอซ์ด้วยเหมือนผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้ไอซ์ได้ทำหลายๆอย่าง
ใช่ใช่คือผมรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีของผมที่ผมได้แบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะทำงานในวงการมาโดยมีพี่ๆพวกเนี้ยคือผมรู้สึกว่าสมมติว่าเทียบกับพี่ต่ออะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าเขามีแบบที่ผมมีหรือเปล่าอย่างแบบตอนที่ผมอยู่Nine by Nine ก็มีแบบพี่ๆคอยเตือนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าแบบพี่ๆคนอื่นๆที่เขาแบบเริ่มมาก่อนผมอะเขามีหรือเปล่าแต่ว่าเรามีเราแบบเลยรู้สึกโชคดีเราแบบก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นตัวอย่างความดีไม่ดีมาหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเลือกที่จะทำอะไรก็
เลือกเลี่ยงได้
ก็เลือกเอา
ไอ on stage ครั้งแรกผ่านไปได้สวยแล้วมันทำให้เรากระหายเวทีมากขึ้นไหมหรือว่าอยากที่จะทำต่อไป
อยาก
พิธีกรเหรอ
การพิธีกร
เอาจริงๆพิธีกรอ่ะมันสำหรับผมนะผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมเลยแบบมันไม่ใช่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบบ อินอะไรกับมันอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ dad ผมก็คงไม่รับอ่ะเออถ้าเกิดมันไม่ใช่พี่ยงเออถ้าเกิดมันไม่ใช่พ่อของเรามาแบบขอให้เราทำเราก็คงอาจจะไม่รับเพราะผมรู้สึกว่ามันยากนะมันแบบมันที่แบบเห็นว่ามันผ่านไปได้แบบนั้นนะมันแบบโหเราแบบคิดอะไรอยู่เยอะมากนะเราแบบกว่าจะแบบนั่งจำนั่งแบบพยายามแบบเรียกว่าอะไรอะไหวพริบทุกอย่างมันต้องดีมากอะเออผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมานั่ง respect พี่ท็อปแท็บตอนเนี้ยแบบโคตรเก่งเลยแบบทำได้ไงไม่รู้เออใช่
ปีหน้าเราจะเห็นผลงานเพลงของไอซ์อีกไหมครับ
ผลงานเพลงมีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ทำไว้แบบเยอะแล้วแบบเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะปล่อยอีกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวแบบก็จะมีมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบ EP อะไรอย่างเงี้ย
ยังโฟกัสกับผลงานเพลงเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็อย่างเดือนนี้ก็มีโชว์เยอะมากครับผมก็แบบตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนมีการฟอร์มวงการแบบพยายามจะทำทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตอนเดือนนี้ก็โชว์เยอะแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะอยากทำทัวร์ เออไปแบบหลายๆภาค
อาจจะต้องทิ้งงานแสดงไปเลยพี่ไอ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นยัง
จริงๆงานแสดงปีหน้ายังพอมีไหมที่แบบว่าเออไอ้ก็หางานแสดงบางคนก็ได้
เรื่อยๆ เออณตอนนี้ยังแบบยังไม่ได้มีที่แบบกำลังจะถ่ายหรืออะไรครับผมแต่ว่ามีที่รอ on อยู่ก็คือละครกับช่อง 3ที่แบบถ่ายจบไปแล้วกับพวกพี่แอนอะไรเงี้ยครับผมก็ทั้งที่เล่นกับพี่โบเมลดากับพี่เจมส์ใช่ครับผมก็อันนั้นก็รอ on อยู่ก็น่าจะ ดุเดือดและเมามันอยู่ก็ เขาบอกว่าต้นปีหน้า จริง ๆ ตอนแรกเขาบอกว่าปลายปีนี้ แล้วตอนนี้แล้วแต่เหมือนเขาแบบต้องเลื่อนไปเป็นต้นปีหน้าก็กำลังรออยู่
แต่ปีหน้าก็มีเซอร์ไพรส์จากไอซ์รออยู่เพียบเนาะ
อะไรนะ
เปิดปีหน้าก็มีเซอร์ไพรส์รอจากไอซ์
โปรเจกต์ของไอซ์ที่จะมี
มีเยอะแยะครับผมเพราะว่าจริงๆจริง ๆ นอกจากที่ผมทำเบื้องหน้าอยู่แล้ว ผมก็ยังมีพวกเบื้องหลังที่ทำอยู่ด้วยที่แบบเปิดบริษัท production กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบพวกเบื้องหลังที่กำลังทำอยู่แบบทั้ง ยังไม่บอกดีกว่า
อ่ะ
ยัง
หรือว่ามี
ยังไม่บอกดีกว่า
โปรเจกต์อะไรที่นอกจาก
งานใหญ่
ที่เราจะทำร่วมกับเพื่อนครับของบริษัทตัวเองเลย
มีอยู่ครับผมจริงๆ มันก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์หนึ่งแต่ว่าแบบมันยังอยู่ในขั้นตอนที่มันยังไม่เออมันยังไม่ได้ confirm ขนาดนั้นเลยแบบยังไม่อยากพูดแต่ว่าก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกัน
ก็แสดงว่างานบริษัทที่เปิดกับเพื่อนก็แนวโน้มก็ไปได้ดี
ใช่ทำอยู่เรื่อยๆครับ
โอเคครับ
มีอะไรจ้างได้นะครับ
เย้
เฮ้ยไอ้ไปหรอกอะไรครับ
สรุปงานพิธีกรเข้าเต็ม
<laughs> Max Motive นะครับผมถ้าเกิดใครอยากทำแบบอะไรเกี่ยวกับ production อะไรก็ตามนะจ้างได้
ขอบคุณครับ
ไอ้ก็